Because Thai people love and respect the king. That the reason why they hang his picture on the wall.
In our country, the king represents the dad of Thai people, and we proud and respect the kings.
เอาตามตรงนะ จริง ๆ ที่บ้านมีรูปในหลวง เป็นเพราะว่าทุกปีอ่ะเขาจะให้ปฏิทินรูปในหลวงมา แต่ว่าเหตุผลที่เขาให้ปฏิทินรูปในหลวงมา พี่คิดว่าบางทีเขาอาจอยากจะให้คนไทยทุกคนน่ะ รู้สึกรำลึกถึงแล้วก็ขอบคุณการกระทำต่างๆ ที่ในหลวงทำให้เราที่ทุกบ้านมีรูปในหลวง อาจจะเป็นเพราะว่าไม่อยากให้คนไทยลืมในหลวง อยากให้คนไทยทุกคนรักในหลวง อยากให้คนไทยรู้สึกขอบคุณในหลวงว่าในหลวงท่านทำอะไรให้เราบ้าง
Thai people love the king because he like a father of Thai people and he has mercy. That's why Thai people love the king.
I love the king because the king do many things and work very hard for make people in Thailand happy.
เราคิดว่าที่ทุกคนรักในหลวงเป็นเพราะว่าท่านในหลวงทรงเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตของเรา อย่างเช่นในการมีความเพียรวิริยะอุตสาหะในการที่ท่านทรงงานเพื่อคนไทยมาเป็นเวลาหลายปีมากๆค่ะ